วันนี้เจ้าแม่ไอทีอยู่ที่นี่เลย เขาใหญ่ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่จังหวัดกระบี่เกาะลันตานะคะ แล้วก็ร้านนี้บรรยากาศและวิวดีมากมาเลยมาดูค่ะ Signature ของร้านนี้เป็นอะไรอะคะ
เป็นกาแฟหรืออาหารนะคะ
อ่า ถ้าเป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟสดอะค่ะ
กาแฟสด
ค่ะ มีคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้แล้วแต่ความชอบของลูกค้าว่าจะชอบรสชาติไหนค่ะ
อืมแต่ว่า ถ้าคนมาแล้วต้องสั่งนี่คืออะไร
ก็เป็น เอสเปรสโซ่อะค่ะ
เอสเปรสโซ่
ค่ะมันจะเข้มอะค่ะ
ความพิเศษของเมล็ดกาแฟที่นี่คือไง
อืมเม็ดกาแฟก็คือจะคั่วเองอะค่ะจะสั่งเจ้าประจำเลยอะค่ะ
อืม สั่งเจ้าประจำ แล้วก็มีทั้งอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ เป็นอาหารประเภทยังไงคะ
เป็นซีฟู้ดอะค่ะ
ซีฟู้ด
ค่ะ
อาหารจานเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นอาหารใต้จะมีแกงส้มอะไรอย่างนั้นค่ะ
อืม จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือจุดชมวิว
ใช่ค่ะ
ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็พวกขนมขนมหวาน
พวกเค้กอะค่ะ
เอ่อ จุดตรงนี้คืออยู่ส่วนไหนของลันตานะคะ
ก็เป็นหมู่หมู่หมู่บ้านเจ๊เหลียค่ะ
หมู่บ้านเจ๊ใช่ไหมคะ อืม
เป็นทางไปอำเภอเก่าอะค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งทานข้างบนกันดีกว่า
ค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะวันนี้อิ่มมากแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เรียกว่า ได้ครบรสจริงๆเลย แล้วก็ถ้าใครมากระบี่นะคะ อย่าลืมมาที่นี่คือเกาะลันตานะคะ เป็นวิวที่ให้เราได้ชิเอ่อชมบรรยากาศ แล้วก็อิ่มอร่อยกับกาแฟ อาหาร แล้วก็ เครื่องดื่มนะคะ นี่เลย ใครมาแล้วอย่าลืมมาแวะนะคะ สำหรับวันนี้เจ้าแม่ทีไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ